เพราะเหตุใดเขาคิชฌกูฏถึงเป็นแดนเปรตชุม สวัสดีค่ะ วันนี้แสงธรรมนำใจ นำเรื่องสมัยพุทธกาลมาเล่าให้ฟังอีกแล้ว เขาที่เต็มไปด้วยเปรต สถานที่แห่งนั้นไม่ใช่อื่นไกล แต่คือเขาคิชฌกูฏซึ่งเคยเป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้า ในกรุงราชคฤห์นั่นเอง ไม่ใช่ที่จันทบุรีนะคะ เขาคิชฌกูฏเป็นหนึ่งของภูเขาห้าลูกที่ล้อมรอบกรุงราชคฤห์แคว้นมคธที่รุ่งเรืองในอดีต เมืองที่พระเจ้าพิมพิสารเป็นกษัตริย์ทรงปกครอง โดยมีภูเขาทั้งห้าลูกเป็นปราการ ยากต่ออริราชจะมาย่ำยี กรุงราชคฤห์ในปัจจุบัน ในเขตเมืองโบราณ ได้อนุรักษ์ไว้ ไม่มีผู้คนอาศัย ชาวอินเดียเรียกว่า เมืองราชคี อยู่ในเขตอำเภอนาลันทา รัฐพิหาร ห่างจากปัตนะ เมืองหลวงรัฐพิหารประมาณ 100 กิโลเมตร และห่างจากคยา สถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าประมาณ 70 กิโลเมตร และอาจารย์เสถียรพงศ์กล่าวไว้ในหนังสือผีสางคังแดงว่า เปรตเป็นผีที่คนไทยคุ้นเคยกันดี แต่ไปเกี่ยวอะไรกับเขาคิชฌกูฏจนที่นี่ขึ้นชื่อว่าเป็นแดนเปรตชุม ศาสนาพุทธมีความผูกพันกับเปรตมาก มีการกล่าวถึงเปรตไว้หลายแห่ง ในตำราทางพระพุทธศาสนา รวมถึงพระไตรปิฎก เอกสารที่สำคัญที่สุดของชาวพุทธ ซึ่งในพระไตรปิฎกนี้เอง ที่มีหลักฐานกล่าวถึงดินแดนที่มีเปรตชุกชุมอย่างยิ่ง ในสมัยพุทธกาลว่า จากคำบอกเล่าของอาจารย์เสถียรพงศ์เขาคิชฌกูฏนั้น แปลต่อกันมาว่า เขานกแร้ง เพราะเหตุผลสองประการคือ ประการหนึ่ง มีอีแร้งมากมายพากันมาจับอยู่ตามชะง่อนผา คอยกินซากศพ อีกเหตุผลหนึ่งคือเขาว่ากันว่า เขาลูกนี้หน้าตาคล้ายอีแร้ง แม้อาจารย์เสถียรพงศ์จะเห็นว่าไม่เหมือนก็ตาม ส่วนที่ว่าเขาคิชฌกูฏเป็นแดนเปรตชุมนั้น เพราะว่าพระโมคคัลลานะ อัครสาวกเบื้องซ้าย ของพระพุทธองค์ ได้พบเจอสารพัดเปรต ระหว่างเดินทางขึ้นลงเขาแห่งนี้เป็นประจำ เปรตนี้มีหลายจำพวก บางจำพวกก็กินอาจมของเสียเป็นอาหาร บางจำพวกมีปากเท่ารูเข็ม ไม่สามารถกินอาหารอะไรได้ บางจำพวกก็มีไฟพ่นออกมาจากปากอยู่เป็นนิจ ไม่สามารถทานอาหารหรือรับส่วนบุญของใครได้ บางจำพวกเป็นเปรตที่มีวิมานร่างกายเป็นเทพยดาในตอนกลางวัน แต่ครั้นพอถึงยามค่ำคืน ร่างจะกลายเป็นเปรต ตกจากวิมานนั้นลงมา ให้สุนัขรุมกัดกิน ครั้นรุ่งเช้าก็กลับขึ้นไปอยู่บนวิมานอีกเช่นนี้ก็มี แม้ว่าพระลูกศิษย์ที่ติดตามมาด้วย จะมองไม่เห็น เมื่อแรกพระโมคคัลลานะพูดไปถึงสิ่งที่ตนพบเห็น ภิกษุมากมายจึงพากันกล่าวหาว่า พระโมคคัลลานะอวดอุตริมานุสธรรมเลยทีเดียว แต่พระโมคคัลลานะก็รู้อยู่แล้วว่า ตัวเองพูดอะไรไป คนอาจจะไม่เชื่อ เมื่อพระลูกศิษย์ที่มาด้วยกันถามว่า อยู่ๆทำไมถึงยิ้มขึ้นมา เวลาเดินทางบริเวณเขาคิชฌกูฏ พระโมคคัลลานะจะยิ้มทุกครั้งที่เห็นเปรต พระโมคคัลลานะก็จะบอกว่า เอาไว้ถามหน้าพระพุทธองค์ดีกว่า ด้วยเหตุนี้ เมื่อพระโมคคัลลานะถูกกล่าวหาต่อหน้าพระพักตร์ พระพุทธองค์จึงตรัสแก้ให้ว่า พระองค์ก็ทรงเห็นเปรตตัวที่พระโมคคัลลานะเห็นเช่นกัน และพระพุทธองค์ก็ทรงใช้โอกาสนี้เล่าบุพกรรมของเปรตเหล่านั้น ให้บรรดาสาวกได้รู้ที่มาที่ไป ถึงบาปกรรมที่ทำให้คนต้องกลายเป็นเปรต ลักษณะต่างๆด้วย เปรตแต่ละประเภทนั้น รูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างไร และบุพกรรมของเปรตเหล่านั้น เป็นเช่นไร โปรดติดตามกันในคลิปหน้านะคะ เพราะเนื้อเรื่องยาวมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ